ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod FiveM นะครับ แบบเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ก็เป็นสัตว์ตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่เกี่ยว ให้ทุกคนกดติดตั้งที่ตัวเกม <coughs> ให้ทุกคนกดแตกไฟล์อันสองพอทุกคนแตกไฟล์จะได้อันนี้กดค้างมา จุบจุบแล้วกดวาง รอนะครับ ตัดไปตอนเสร็จ โอเคนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ทุกคนถามว่า บางคนอาจจะถามว่า เอ้ยพี่ดูตรงไหน ดูตรงนี้นะครับ 37แล้ว 37 รอรอรอ โอเคนะครับ ให้ทุกคนไปเข้าที่เกมเลย ทุกคนไม่ต้องทำแบบเหมือน GTA ธรรมดานะ มันจะเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ เราแบบกดเข้าเกมมันจะเข้ามาอย่างนี้ แล้วทุกคนกดไปที่รูปเพื่อน รูปคู่นะครับ กดแล้วกดไปเลย ไม่ รอรอ ไม่ต้องเป็นจำไม่เช่นไม่ได้ อ้าว เด้งออกเฉยเลย <laughs> เด้งออกเลยอ่ะ ยังไม่ได้ทันทำอะไร เหี้ย ผมก็จะมีอะไรถามทุกคนอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ผมจะถามทุกคนด้วยนะครับว่าสมัครมันสมัครไง ผมสมัครไม่เป็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วย